วัดแอลกอฮอล์ Alcodetec รุ่น ห้าร้อย ครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องนะครับ รูปทรง ตัวเครื่องเป็นแบบใช้หลอดเป่าครับ เซ็นเซอร์เป็น Semiconductor นะครับ ตัวนี้ แบตเตอรี่อยู่ด้านหลังเครื่องครับ ใช้ขนาด สาม เอ สองก้อน ตัวนี้ช่องใส่หลอดนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์ที่ติดมากับเครื่องก็คือ ตัวหลอดเป่าตรงรุ่น หนึ่งร้อย หลอด แล้วก็คู่มือการใช้งานรับประกันสินค้า หนึ่ง ปีครับ ช่องใส่หลอดเป่าจะใส่ตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเค วิธีการใช้งานครับ มีปุ่มเดียวเลยครับ กดปุ่มเปิดเครื่อง รอสักพักครับ เครื่องจะนับถอยหลัง นี่ครับ นับถอยหลัง ประมาณ ยี่สิบ วินาทีครับ เมื่อนับเสร็จแล้วสามารถเป่าได้เลย วิธีการเป่านะครับ จะต้องเป่าเข้าที่หลอดเป่าค้างไว้ จนกว่าจะมีสัญญาณครั้งที่สองดังขึ้นถึงจะหยุดเป่าได้ครับ ขึ้นสถานะ บี แอล โอ สามารถเป่าได้เลยครับ เรียบร้อยครับ แสดงผลเป็นเปอร์เซ็นต์ บี เอ ซี สามารถปรับค่าแสดงผลได้โดยกดปุ่มตรงกลางค้างไว้ครับ ค่าก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ วิธีการใช้งานหน่วยความจำนะครับ เรากดค้างไว้ขณะที่เครื่องกำลัง warm up ครับ ก็จะมีบอกครับ อ่า อันนี้อย่างเช่น ตรวจครั้งที่สี่ ค่าที่ได้ครับ สามารถดูย้อนหลังได้ ห้าสิบ ค่าครับ ก็จะไล่จากครั้งที่ตรวจล่าสุดครับ สมมุติว่าค่าไหนที่ไม่ขึ้นนะครับ ก็จะเป็นขีดครับ อ่า อันนี้คือครั้งที่ ห้าสิบ ครับ ยังไม่มีนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับเครื่อง Alcodetec ห้าร้อย ครับ ขอบคุณครับ